เอาแมสมาปิดให้ เด็กขวบหนึ่งอ่ะรู้อีกอ่ะดูดิ ดูดิ นี่ เอาแมสมาปิดให้ผมดูดิ เออ จริงๆเนี่ย รู้มากจริงเลย เนี่ย ดูด้วยปิดตรงไหนอ๋อ รู้ด้วยดูดิเห็นไหม รู้ด้วย เห็นท่อทำเอาแมสมาปิดดูนี่ ดูเด็กขวบหนึ่งนี่ ดูนี่ฉลาดไหม แต่ไม่ยอมพูดเลย ขวบกว่าๆแล้ว ดูนี่เอ้ยดูอ๋อ ปิดเหรอปิดพ่อเหรอ ดูการ์ตูนกันทั้งวัน หลอนการ์ตูนหมดแล้วเนี่ย ดูดิ เอ๊ะ เอาไปปิดปากให้พ่อรู้ด้วยเห็นไหม เอ๊ะ ยังไม่อยากจะพูดเลย อยู่กันสองคน อยู่กันสองคนพ่อลูก แม่ไปอาบน้ำดูด้วย รู้ด้วยเอาหยิบแมสมานะหยิบแมสหัวเตียงมา ไม่เคยสอนนะเนี่ยดู แล้วมาถึงก็มา เอามาปิดปากผมดูนี่ นี่เดี๋ยวเชื่อไหม ปิดปากนี่กันโควิดหรือว่าพอปากเหม็นเอ้ยอย่าจมูกเอ้ยอย่าทำไมอ่ะ เออ อี ปิดด้วย ให้นอนก็ไม่ยอมนอนเนี่ยกล่อมนอนก็ไม่ยอมนอนอ๋อ ดูนี่ ฉลาดเกินเด็ก รู้มากไปหมดดูนี่ ดูนี่แบบว่า บำรุงดีไงบำรุงดีตอนท้องอ่ะ <laughs> หลอนไปหมดแล้วการ์ตูน อะไรวะ กิ๊กกิ๊กกิ๊ก ฉลาดด้วยอ๋อจะแปะ อ๋อดู <laughs> มันเห็นทำปิดเอาแมสปิดปาก อ๋อ โอ้เก่งเนาะดูดิ โอเคบ๊ายบายก่อนสวัสดีครับ